สวัสดีค่ะ เขมรน้อยตายอมาแล้วนะคะ ในช่วงเที่ยง วันนี้เราจะนำเสนอว่า ไม้กวาดแล้วก็การกวาดบ้านนะคะ ไม้กวาดบ้านผู้เรียกว่า รำบอ รำบอ ไม้กวาดค่ะ แต่ถ้าเราจะกวาดบ้านแบบนี้ กวาด กวาดบ้าน กวาดบ้าน บอ บอปะเตีย บอ บอก็คือกวาด ปะเตียก็คือบ้าน บอปะเตีย กวาดบ้าน กวาดบ้านให้สะอาด ให้สะอาดเด้อ ให้สะอาดนะคะ กวาดบ้านให้สะอาด รำบอ ไม้กวาด บอปะเตีย กวาดบ้านค่ะ อย่าลืมนะคะ ภาษาเขมรวันละคำ ทำให้เราได้เรียนรู้ภาษาใหม่ๆ นะคะ จ้า กดติดตามได้นะคะ จ้า สวัสดีค่ะ